ชมกันต่อนะครับ การแข่งขัน Volleyball อาชีพ Thailand ลีกนะครับทีมหญิง จากศูนย์สุขภาพและกีฬา ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับสวนสุนันทา เซตแรกชนะ เอส ซี จี ขอนแก่นไปนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ ผ่านไป เซตแรกครับคุณจีศักดิ์แหมดูแล้ว
ครับ
สวนสุนันทาก็ยังมีการประสานงานภายในทีมที่ลงตัวกว่า
ครับยอดเยี่ยมครับเป็นการเเก็บบอลลุกของ เอส ซี จี ขอนแก่นได้ดีครับ
ครับ
บอลรับดีแล้วก็ บอลลุกของ สวนสุนันทานะครับมีหลากหลายนะครับโดยเฉพาะศิรินทาแล้วก็สุมาลัยนะครับ ตัวโดดเด่นนะครับเดือนเพ็ญครับ
เบอร์เก้าครับทำแต้มได้เยอะครับในเซตแรกเดือนเพ็ญ ของทางฝั่งสวนสุนันทานะครับ เริ่มเซตที่สองครับวราพรมือเซตของสวนสุนันทาเสิร์ฟนะครับ วิชุดาเปิดสวยแม่แม่จังหวะนี้เคาะครับถามพอภัยพันธ์ โดนแล้วครับขึ้นติดบล็อกเดือนเพ็ญโดนจับได้ครับสนธยา
อ่า มีบล็อกสองตัวที่สูงครับสนธยากับแก้วกัลยานะครับ
ครับ ขอนแก่นนำครับ หนึ่งศูนย์ แก้วกัลยากะมุนทลานะครับ สูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรเสิร์ฟครับ โอ้ยแหมเหมือนเหมือนจะออกนะครับแต่ว่าได้ครับวรพรเปิดมานี่ทางนี้ครับ ไม่ทันครับ สนธยา
สนธยาพยายามที่จะบล็อกนะฮะ เอาไม่อยู่ครับ
หนึ่งเท่าครับ เดินเพน เดินเพนอารีเหลือเสิร์ฟครับ วิชุดามาทางนี้ครับถาประภัยพันธ์ลูกไต่ขอบตะข่ายบนอยู่ครับ สุมาลัย วิชุดาเปิดไปที่สนธยาขึ้นโอ้โห ออกครับ
อ่า วราพรยืนดูแล้วนะครับแม่บอลแม่รับไม่ได้แต่ว่าบอลแรงไปนิดนึงครับออกไป
สองต่อหนึ่งครับสวนสุนันทานำ เดินเพนเสิร์ฟ ออกครับโอ้โห
ออกเยอะนะครับออกเยอะ
สนธยาครับ สนธยาแก้วบัณฑิตเสิร์ฟวราพร ทางนี้ครับสุมาลัย มาแล้วครับ พัชรีเซตให้กับถาประภัยพันธ์ วรพรเปิดไปที่หมูบินเคาะหยอดโอ้โหอยากได้ครับ
อ่าเผลอไม่ได้เลยครับ เห็นขึ้นสี่มือเมื่อไหร่ครับศิรินทา เขามีลูกลูกเก่งเขาเลยครับ
ครับเรียกว่าครบเครื่องครับหนัก
ใช่ครับ
และเบาได้หมดนะครับ ทางแม่เยี่ยมจริง สามสองครับศูนย์กันทานนำวิชุดาเปิดมาโอ้โหโดนเลยครับ เอกออนครับทำแต้มครับ
เป็นการลุกบอลบีน่านะครับนี่ตีฉีกบล็อกลงไป
พลิกเน็ตครับถาประภัยพันธ์วรพรเปิดได้ ไม่ทันแล้วนะครับโอ้ได้แต้มตลอด
อ่าพัชรีพยายามที่จะงัดขึ้นมาครับแต่ว่ามันไปติดตะข่ายนิดนึง
สี่ต่อสามครับ
อ่าดูภาพช้าครับ เนี่ยพยายามจะงัดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ออกจากตะข่าย
ครับ สุมาลัยเสิร์ฟ พัชรี ให้กับถาประภัยพันธ์ต้องแก้ตลอดครับไม่ได้อ้าววรพรจังหวะไม่ดีครับ สี่เท่าครับ พัชรีเสิร์ฟครับ อ้าวจะแย่งกันนะครับเล่นจังหวะสองเลยนี่ครับ
อ่าวราพันธ์เห็นช่องว่างสองครั้งนะครับอ่าครั้งแรกก็คิดดีอยู่แต่ว่าไม่ข้ามตะข่าย นะครับอ่า สายตาของตัวเซตนี่ว่องไวมากครับ
ห้าต่อสี่ครับศิรินทาเสิร์ฟ วิชุดาเปิดมาเอมออนขึ้นโอ้โห
เอมอนเทคได้สูงนะครับแล้วก็ตีเหนือบล็อกด้วย อ่าหมายเลข
เป็นหัวหน้าทีมของขอนแก่นนะครับเอมออนพานุสิทธิ์ตัวทีมชาติไทยเสิร์ฟครับ ลูกนั้นลงมาจังหวะนี้ลุกสามเมตรสุมาลัยได้อยู่วิชุดาเล่นบอลสั้น วรพร เดินเพน สนธยามาที่แก้วกระยับมาต้องแก้ครับ นู่นครับ เคาะเรียบร้อยครับ
อ่าเผลอไม่ได้นะครับ แนวรับของ เอส ซี จี นะครับเมื่อไรที่ขึ้นบล็อกสี่คนจะต้องมีผู้เล่นรองไว้หลังบล็อกหนึ่งคนนะครับถอยทั้งหมดนี่เสร็จสุรนสุนันทานะครับดูภาพช้าครับ
ครับ
แหมเดินเพนเขาฉลาดมาก
ไม่ตบนะครับ
ครับ
หยอด หกต่อห้าครับตัดมา บล็อกแล้วลงนะครับ
โอ้โหนี่บล็อกดีด้วยนะครับของสวนสุนันทา ดูภาพช้านะครับนี่บล็อกคนเดียวด้วยนะครับ
อารีรัตน์สนอเสียงครับตัวเล่นบอลสั้นไปเสิร์ฟ โอ้โหเปิดมาไม่ดีต้องแก้นะครับ ถาประไพพันธ์ลูกพลิกเน็ตวราพรเล่นบอลเร็ว จินตนาไม่ได้ต้องเป็นเดือนเพ็ญยังอยู่ครับ นี่เอ็มออนหยอด เล่นจังหวะสองออกครับ
อ่าเป็นการเล่นบอลที่เร็วทั้งคู่ครับ พยายามฉวยโอกาสครับ
มือเซตเสิร์ฟนะครับ วิชุดาขาวสร้อย วรพรเปิด เดินเพนแม่วันนี้ทำเกมลุกมากอ้าวต้องแก้ไขครับ ดูบอลสั้นบ้างไม่ได้ผลครับ มาทางนี้สุมาลัยโอ้โห
อ่าวราพรบอกว่าจินตนาทำไม่ได้ต้องใช้บริการ ของสุมาลัยนะครับอ่า
ครับโอ้ เวลานอกทางเทคนิคนะครับครั้งที่หนึ่ง แปดต่อหกครับสวนสุนันทานำขอนแก่นอยู่ยังก็สูสีคู่ขี้กันไป
ครับ
แต่ว่าสวนสุนันทาก็ดูจะ เลื่อมๆก็หน่อยนะครับ
ครับ ก็ถือว่าวันนี้ทางสตาฟโค้ชของสวนสุนันทานะครับก็ เป็นเจ้าบ้านก็ต้องทำการบ้านมาอย่างดีนะครับ วันนี้เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็กองเชียร์ค่อนข้างที่จะเต็มสนามครับวันนี้
ครับวันนี้กองเชียร์ก็มาให้กำลังใจกันครับข้างเหมือนเดิมครับสำหรับ ทีมสวนสุนันทานะครับเจ้าถิ่นและนอกจากนี้ยังมีอดีต ท่านรองนายกรัฐมนตรีครับคุณกรณ์ ทัพพรังสีในนามของนายกสภามหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนสุนันทานะครับก็
อ๋อท่านเป็นนายกสภาด้วยนะครับ
ครับมาให้กำลังใจนะครับ ในช่วงหนึ่ง และที่สองครับ แปดต่อหกสวนสุนันทานำวราพรจะเสิร์ฟ อ้าว
อ่าเสิร์ฟติดตะข่ายครับวราพร
แก้วกัลยาเสิร์ฟนะครับของขอนแก่น เจ็ดต่อแปดครับ สินทาวราพรเปิด สุมาลัยโอ้โห
อ่าวันนี้บอลรับยังไม่เหนียวเท่าไหร่นะครับในเซตที่สองของ เอส ซี จี ครับ การเคลื่อนที่ไปรับบอลนี่ยังช้าอยู่นะครับ
ครับ เก้าต่อเจ็ดครับ เดือนเพ็ญ วิชุดาเปิดไปโอ้โหถาพอไฟพันขึ้น ขอตรงนี้ยังได้อยู่วราพรมาทางนี้ครับสุมาลัย อ้าว วิชุดา สนธยาครับได้แต้ม
โอ้โห เป็นการลุกที่ ตีทะลุบล็อกนะครับของสนธยาถือว่าทำได้ดีครับ
แปดต่อเก้าครับ ลงไปเสิร์ฟครับสนธยาแก้วบัณฑิต เสิร์ฟพุ่งมานะครับวราพรเปิด สุมาลัย เป็นโอกาสของขอนแก่นขาประไพพันธ์ขึ้นให้กับเอมอนวราพรอีกครั้งหนึ่งศิรินทานี่แน่โดนเลยครับโอ้โห
โอ้โห ความหนักของศิรินทานะครับแม่ยังถือว่า ยังใช้ได้ผลอยู่นะครับ
สิบต่อแปดครับสวนสุนันทานำจินตนาช่างไม้ครับเสิร์ฟ วิชุดาเล่นบอลสั้นบ้างให้กับพัชรีแต่ยังได้อยู่ โอกาสอีกครั้งของขอนแก่น ตตีฉลไอ้มันฉลับบล็อกครับไม่ฉลับ
อ่า
จินตนา สิบเอ็ดต่อแปดครับอ้าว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 
เกมรับเริ่มมีปัญหาครับของ เอส ซี จี ขอนแก่นครับ
สิบสองต่อแปด เสิร์ฟต่อครับจินตนาช่างไม้ ไม่สูงครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ล้นล้นก็โดนครับ <laughs> อารีรัตน์ครับ
รับบอลก็ไม่ดีครับล้นอีกต่างหากเอาละครับมีการเปลี่ยนตัวของ เอส ซี จี ขอนแก่นครับ
พัชรีปิ่นสุวรรณนะครับ ลงมาแทนสนธยาแก้วบัณฑิต สิบสามต่อแปดนะครับ หาประภัยพันธ์ตีลูกนี้ แก้ครับศิรินทา วิชุดาเล่นบอลเร็ว ทางนู้นครับ จะหยอดนะครับ ขออ้าวแม่ลูกนี้เหมือนไม่น่ามีอะไรครับ
ครับจินตนาจินตนานึกว่า เดือนเพ็ญจะเล่นนะครับ ชะงักกันทั้งคู่ครับ
เก้าต่อสิบสามครับเอาละครับขาประภัยพันธ์เสิร์ฟดูจากภาพช้าครับ
อ่า มันตกระหว่างกลางพอดีครับ
ครับ สบตาไม่ได้ <laughs> Volleyball นี่
<laughs>
เล่นบอลเร็วโดนแล้วครับพัชรี
อ่าเป็นการบล็อกที่สวยครับ อาริรัตน์จับอยู่ด้วยฮะ
สี่ต่อเก้าสุมาลัย สุมาลัยประสบสุขครับเสิร์ฟโอ้โหบอลแรกเปิดแบบนี้เล่นยากครับสาประภัยพันธ์ ดูเล่นบอลเร็วของทางด้านอาริรัตน์ยังอยู่ครับต้อง แก้ไขอ้าววรพรอีกครั้งหนึ่งศิรินทา โอ้โหได้ตลอดครับ
ครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่าลูกนี้แหละเป็นลูกเก่งของศิรินทาเขาเลยครับขึ้นเหมือนจะตีครับแต่ว่าเซตข้ามธรรมดานี่เอง
ดูครับ
อ่าดูดูยกไหลขึ้นมาครับอ้าเหมือนจะตีนะฮะโอ้โหตัว
นี่หลอก
ครับ
แม่หลอกหลอกตลอดเลยครับ
บล็อก
เราได้ผลแทบทุกครั้งเลย สิบห้าต่อเก้าครับ โดนเอ็มออนอัดหนักเลยครับ
โอ้โหเดือนเพ็ญเอาไม่อยู่ครับ อ่ารับได้ครับแต่ว่าบอลแรงครับ
สิบต่อสิบห้า
ดูภาพช้าครับเนี่ยเอมออนใส่เต็มๆครับแต่ว่าเดือนเพ็ญรับลูกบอลออกด้านข้างไป
พัชรี เสิร์ฟนะครับ มาทางนี้ครับอาจจะเล่นบอลเร็วไม่ได้ครับ ไปบอลหลังบ้างโอ้โหแก้ไขครับ สินทาเคาะ เอ็มออนโอ้โหได้ครับเอ็มออนได้แต้มครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดต่อสิบห้านะครับ พัชรีเสิร์ฟวรพรให้กับสิรินทาอัดลงไปเลย
โอ้ อ่าตีสะบัดหน้าเขาเรียกตีสะบัดหน้าเลยครับ อ่าลักษณะการตีอย่างนี้คือเรียกตีสะบัดหน้าดูภาพช้าของศิรินทาครับ โอ้โห อ่าหนีบล็อกด้วยแล้วก็หลอกบล็อกด้วยนะครับ เอาละครับสิบหกต่อสิบเอ็ด เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองครับ
เซตนี้ก็ค่อยๆเก็บแต้มนำทิ้งไปเรื่อยๆนะครับสวนสุนันทา
ครับ เกมรับของ เอส ซี จี ขอนแก่นมีปัญหาครับเปิดบอลแรกไม่ได้
ใน ในเซตที่สองนะฮะ
ครับ เปิดบอลแรกไม่ได้แล้วก็บล็อกก็ไม่ได้ก็ถือว่าไม่มีคะแนนนะครับ ส่วนสวนสุนันทานั้นนั้น วราพรเป็นตัวเซตที่จ่ายบอลได้ฉลาดแล้วก็ให้กับศิรินทาที่สามารถทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ยังไม่ค่อยได้เล่นบอลเร็วบอลสั้นเลยนะครับอารีรัตน์สนอเสียงนี่ วันนี้ ศิรินทาเสิร์ฟครับสิบ หกต่อสิบเอ็ดวิชุดา under ให้กับเอ็มออนโอ้โห
เอมอนตีเหนือบล็อกนะครับเมื่อสักครู่เทคได้สูงครับเอมอนเนี่ย อ่าดูภาพช้าครับจากโค้งหลังครับนี่โอ้โห ตีเหนือบล็อกมากครับ
ขึ้น มาจังหวะนี้วราพรมายังไม่ได้ผลนะครับ มาแล้วครับโอกาสขอนแก่น อ้าวได้แต้มนะครับลงนะครับ
มาแล้วครับ
พัทลีปิ่นสุวรรณครับ
นี่ ลงมาก็ทำคะแนนให้กับ เอส ซี จี ขอนแก่นครับ
สิบสามต่อสิบหกพลิกเน็ตวราพร โอ้โหเดินเพน ไม่ได้ครับ
อ่าถาประพันธ์พุ่งไปรับนะครับแต่ว่าสุดแขนบอลไม่เข้ามาในสนาม
สิบเจ็ดนะครับต่อสิบสามอารีรัตน์สนอเสียงครับเสิร์ฟ พิชุดาเปิด โอ้โหไม่ดีครับพัทลี
ออกเยอะนะครับ
เสิร์ฟต่อครับอารีรัตน์สิบแปดต่อสิบสาม อ่าออกครับ
เอาละครับ เอส ซี จี ขอเปลี่ยนตัวนะครับหมายเลขสิบสี่ออกหมายเลขห้า วันลิสา พลชัยเข้า
เปลี่ยนมือเซตนะครับ วันลิสาเสิร์ฟ มาครับวราพร อ่าเดินเพนจะหยอด ต้องแก้ครับอีกครั้งหนึ่งวราพรนู่นครับ ติดบล็อกเลยคราวนี้
โอ้โห อ่าเป็นการแก้ไขบอลที่ได้ดีครับของ เอส ซี จี แล้วก็ บล็อกเดินเพนได้อยู่ครับ
เสิร์ฟต่อครับวลิสาสิบห้าต่อสิบแปดวราพร เดินเป็นอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ได้แต้มครับ
ตีบอลไม่แรงนะครับตีแค่แฉลบบล็อกนะครับสำหรับเดือนเพนก็ การเคลื่อนที่รับบอลของตัวรับอิสระของ เอส ซี จี ก็ยังเคลื่อนที่ได้ไม่เร็วพอสมควรนะครับ
สิบเก้าต่อสิบห้า สุมาลัยแม่เสร็จเล่นเองครับเดินเพน โอกาสเป็นของขอนแก่น โอ้โหขาประพันธ์ตบล้นมา อ่าสินทาได้ครับ แก้ไขไป เน้นๆเลยครับวลิสามาทางนี้โอ้โห ติดนะครับ ยังเหนียวอยู่อ้าว ยังไม่ตายครับลูกนี้วลิสามาที่ถาประไพพันธ์ อีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านแม่ โอ้โหเรียบร้อยเลย
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับอ่านี่
มันเป็นเหลี่ยมที่วราพรไม่สามารถตั้งให้กับตัวตีได้มันเป็นจังหวะที่ต้องเล่นเล่นข้ามแต่ว่าฉลาดครับ
ครับ
ในการที่จะเลือกไปมุมมุมด้านหลัง โอ้โห
โอ้ขอนแก่นต้องขอเวลานอกเลยโดนนำห่างแล้วนะครับยี่สิบต่อสิบห้า
แดนหลังของ
ถ้าครับ
เอส ซี จี เผลอครับไม่ปล่อยให้วราพร เจาะช่องว่างได้นะครับ
สวยมากครับเมื่อสักครู่แต้มของสวนสุนันทา
เล่นกันหลายแรลลี่นะครับนานทีเดียว
ครับ
ได้เองนะ
ตีกันต่อเนื่องเมื่อสักครู่นี้ครับกว่าที่จะได้แต้ม
เอาให้ได้ มันจะมามุมไหนฮะเองนะมามุมไหนดูให้ดูให้ได้เรียกที่เขาเข้าไปชิดกันให้ได้แล้วเราก็เก็บเอาไล่เก็บเอา
ครับอาจารย์บรรจงก็ ยังต้องแก้ไขเกมให้กับลูกทีมอยู่นะครับ
นะไล่เก็บก่อนไล่ก่อนนะ ไล่ก่อนจะทิ้งตัว
ทาง
เราวิ่งก่อน
เอสซีจีขอนแก่นนะครับยังเป็น นักเรียนซะส่วนใหญ่นะครับก็ถือว่า มีรุ่นพี่อยู่ สามสี่ คนที่ อยู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ
เดินเพนเสิร์ฟครับยี่สิบต่อสิบห้า วลิสา ถาประไพพันธ์ โอกาสเป็นของสวนสุนันทาครับสลินทา วลิสาอีกครั้งหนึ่งจากสามเมตรครับ สุมาลัยเซตเองครับขึ้น อีกครั้งครับคณิยอด โอ้นี่ผ่านปวนตลอดครับวรพรมาทางนี้อ่ายังอยู่ครับยังอยู่ ต้องแก้ครับวรพรเล่นจังหวะสองอ่าวลิสาเอมออนครับไม่ข้าม
โอ้โห คะแนนนี้นะครับลุกห้าครั้งจะของสวนสุนันทาไม่ตายครับนะเป็นการฆ่าตัวตายของ เอส ซี จี ขอนแก่นครับอ่า โอ้โหสนุกสนานทีเดียวครับดูภาพช้าครับเป็นการลุกของเอมออนฮะ ไม่ข้ามตาข่าย
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า วลิสามาทั้งนี้เรียบร้อยครับ พัทลีปิ่นสุวรรณ
เอาแล้วครับพัชรีดีเสมอ ขึ้นมาอยู่ในหน้าแล้วครับ
ครับสิบหกต่อยี่สิบเอ็ดนะครับ แก้วกัลยา เสิร์ฟ วรพรเปิดให้กับสิริธาเรียบร้อยเลย
อ่า มีทั้งเกมหนักแล้วก็เกมเอาแล้วครับมีการเปลี่ยนตัวของสวนสุนันทา เอาหมายเลขสิบเอ็ดออกครับหมายเลขสองปัจจรีศรีอ่อนเข้ามาเสิร์ฟนะครับนี่
ครับ ตัวเสิร์ฟครับปาจารี โอ้ แม่ เสียเลยครับ
ครับ เขาให้มาเสิร์ฟข้ามนะฮะไม่ใช่เสิร์ฟมาเสียเข้ามาเสิร์ฟเสียนะฮะ อ่าต้องเปลี่ยนตัวออกมาเลยครับ
สิบเจ็ดต่อยี่สิบสองครับ คัทลีเสิร์ฟครับ เปิดได้วราพร ทางนี้ครับสุมาลัยล้นมาอ้าวแหมเช็คดีครับ
อ่าถือว่าปฏิกิริยาตอบสนองยังดีอยู่ครับ
ครับ ยี่สิบสามต่อสิบเจ็ด ฝั่งขอนแก่นขอเวลานอกครับ
โอ้โหใช้สิทธิ์ในการขอนอกสองครั้ง หมดไปแล้วนะครับในเซตที่สองของ เอส ซี จี ขอนแก่นครับ อาจารย์บรรจงต้อง ถอนหายใจนะครับในการที่ทำยังไงลูกทีมถึงจะ
ครับ
กลับมาเล่นในฟอร์มเดิมให้ได้ในเหมือนเซตที่หนึ่งนะครับ
โอ้นี่ทิ้งห่างเลยครับหกคะแนนแล้วอีกสองแต้ม ปิดเซตนี้ครับ ถือว่าสวนสุนันทาก็ได้เปรียบเยอะแล้วนะครับ
ครับพูดถึงประสบการณ์ของ เอส ซี จี ขอนแก่นก็ ถ้าเทียบเป็นรายบุคคลก็ยังด้อยกว่าสวนสุนันทานะครับเพราะว่าทางสวนสุนันทานั้นฟิตซ้อมกันมาค่อนข้างจะมากกว่าแล้วก็มีประสบการณ์ค่อนข้างมากกว่าด้วย
ครับ ครับ
ไม่มีทีมชาตินะครับสวนสุนันทา อาศัยการฟิตซ้อมด้วยกัน
สุมาลัยเสิร์ฟครับ เปิดได้ขึ้นหาแล้วครับ ตีนะครับแก้ไขครับสิรินทา เอมออน สิรินทาอีกครั้งหนึ่ง ขลับบล็อก เอมออนเคาะไว้ สิรินทาหยอด พัชรีแก้ได้ เอมออน โอ้ได้แต้มนี้ครับ
ครับพัชรีเริ่มรู้แล้วนะครับว่าถ้า สิรินทาลุกสองครั้งสามครั้งนี่ก็จะต้องมีหยอดแน่ แล้วก็แม่เอมอน ตบ ฉลับบล็อกออกไปนะครับ
ถาประภัยพันธ์เสิร์ฟครับถาประภัยพันธ์เสิร์ฟมา โดนไปครับลูกนี้ยี่สิบสี่ต่อสิบแปด
เป็น set point ของสวนสุนันทาในเซตที่สองครับ ฉายาเขาน่าสนใจนะครับ
หมูบิน <laughs> กิรินทรา โอ้ยเรียบร้อยครับ
โอ้ โอ้โหปิด
เกมรับไม่ดีเลยครับแพ้ไปครับ
ครับ
ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เกมนี้ขาดเลยครับเซตนี้
ครับสรุปผลการแข่งขันในเซตที่สองนะครับ สวนสุนันทาชนะ เอส ซี จี ขอนแก่นด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด